ไฟตัดหมอกเนี่ยรุ่น Mid เขาจะมีมาให้จากโรงงานนะครับ เป็นไฟตัดหมอกหน้าแบบ LED กล้องมองหลังมีมาให้แล้วนะครับ นี่ มีมาให้จากโรงงานแล้ว เซ็นเซอร์จะมีทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยนะ หน้า 2 จุด หลัง 4 จุด เบาะคนขับปรับไฟฟ้า พร้อมด้วยวัสดุเบาะทุกอย่างเป็นหนังหมดแล้ว เครื่องเสียงเนี่ยตัวงานดีไซน์รุ่น Mid กับ Entry จะไม่เหมือนกันนะครับ ผมจะแนะนำในเรื่องของการใช้งานเกียร์ธรรมดาเบื้องต้น เกียร์ 6 สปีดเนี่ยแหละครับ ในเกรดที่เป็นตัว Smart Cab Prerunner ขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับ จะไม่มีเกรดรุ่น High แล้วนะ ทาง Toyota เขายกเลิก สวัสดีครับ คุณลูกค้าทุกๆท่านครับ และสวัสดี FC ช่อง TheTooK ToYoTA ทุกๆท่านนะครับ ต้องบอกว่าคลิปนี้เรายังอยู่กับซีรีส์ Hilux Revo รุ่นปรับออปชั่นใหม่นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เซลตุกก็ได้ทำคลิปรีวิวตัว Smart Cab Prerunner รุ่น 2.4 Entry ไปแล้ว ซึ่งคุณลูกค้าก็รับชมคลิปกันเยอะพอสมควรนะครับ แล้วก็มีคุณลูกค้าได้คอมเมนต์ว่าอยากรับชมในเกรดรุ่น Mid บ้างว่าจะมีความแตกต่างกับรุ่น Entry Smart Cab Prerunner อย่างไรบ้างนะครับ แล้วราคาจะต่างกันเท่าไหร่ เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับเซลตุกก็จะพามาชมในเกรดรุ่น 2.4 Smart Cab Prerunner รุ่น Mid นะครับ ซึ่งคันนี้จะเป็นตัวรุ่น Mid เกียร์ธรรมดากับราคาค่าตัวนะครับ อยู่ที่ 799,000 บาทนั่นเองครับ ซึ่งถ้าเทียบกับเกรดรุ่นเกียร์ธรรมดารุ่น Entry นะครับ ราคาจะต่างกันอยู่ที่ 75,000 บาท เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าหลังจากปรับออปชันมาใหม่แล้ว ออปชันเขาใส่อะไรมาเพิ่มบ้าง จะน่าสนใจมากน้อยแค่ไหน แต่ผมจะเรียนแจ้งก่อนนะครับว่าในคลิปนี้เซลตุกอาจจะไปไวนิดนึง เนื่องจากคลิปนี้ผมจะทำเป็นแนวในเรื่องของการเปรียบเทียบออปชันแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับนี่ สภาพอากาศอาจจะไม่เอื้ออำนวยเท่าไหร่ เพราะว่าพายุฝนมาเสียงคำรามมาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเซลตุกก็จะไปไวนิดนึง ทีนี้ก่อนที่เราจะไปรับชมกันนะครับ สถานที่ในการถ่ายทำถ้าเกิดว่ามีเสียงลมเข้าไปรบกวนการรับชมของคุณลูกค้ายังไงเซลตุกก็ต้องขอกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมเอาละ ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยครับไป เอาละครับทีนี้เซลตุกก็มาอยู่กับเจ้า Hilux Revo รุ่น 2.4 Smart Cab Prerunner เกรดรุ่น Mid นะครับเกียร์ธรรมดากับราคาค่าตัวตัวนี้นะครับอยู่ที่ 799,000 บาท ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับผมได้ทำรีวิวตัวเกรดรุ่น Entry นะครับซึ่งถ้าเป็น Entry เกียร์ธรรมดาเนี่ยราคาจะอยู่ที่ 24,000 บาท เท่ากับว่าระหว่างถ้าเทียบรุ่นเกียร์ธรรมดานะครับ รุ่น Mid กับ Entry ราคาจะต่างกันอยู่ที่ 75,000 บาท เดี๋ยววันนี้นะครับเซลล์ตุ๊กก็จะพามาดูนะครับว่า ในรุ่น Mid เนี่ยมันมีอะไรที่แตกต่างจากรุ่น Entry บ้าง เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยครับ ทีนี้เรามาเริ่มในส่วนของด้านหน้าของตัวรถนะครับ ด้านหน้าตัวรถผมต้องบอกได้เลยนะครับว่าในส่วนของงานดีไซน์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานกระจังหน้านะครับ ในส่วนของไฟหน้า โปรเจคเตอร์นะครับ คือจะเหมือนกันเลย ในรุ่น Mid และ Entry แต่จุดที่จะแตกต่างนะครับ ก็คือในส่วนของตัวไฟตัดหมอก ไฟตัดหมอกเนี่ยรุ่น Mid เขาจะมีมาให้จากโรงงานนะครับ เป็นไฟตัดหมอกหน้าแบบ LED นะครับ มีมาให้จากโรงงานเลย แล้วก็จะมีในส่วนตรงนี้ครับ ตรงจุดตรงนี้ครับ เป็นตัวเซ็นเซอร์กะระยะนะครับ ซึ่งรุ่นก่อนปรับออปชันเนี่ย ตัวเกรดรุ่น Mid จะยังไม่มีเซ็นเซอร์กะระยะรอบคันมาให้ ทีนี้ในเกรดรุ่น Mid เนี่ย รุ่นปรับออปชันเขาใส่มาให้แล้วนะครับ ในส่วนของรายละเอียดเครื่องยนต์ก็ยังเป็นเครื่องยนต์รหัส 2GD FTV แรงม้า 150 แรงม้าเหมือนเดิม ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ โดยภาพรวมดีไซน์ด้านหน้าต้องบอกว่าถ้าเทียบกับ Entry จุดแตกต่างก็คือในเรื่องของตัวไฟตัดหมอก แล้วก็ตัวเซ็นเซอร์กะระยะนะครับผมอ่ะ ทีนี้ในส่วนของด้านข้าง ด้านข้างก็ยังคงเหมือนกับตัวรุ่น Entry ครับ ไม่ว่าจะเป็นรายละเอียดของล้อแม็กขนาดขอบ 17 นิ้วนะครับผม แล้วก็ในเรื่องของตัวมือจับประตูชุดตกแต่งบริเวณกระจกมองข้างด้วยวัสดุโครเมียมนะครับ ก็ยังเหมือนกัน ในรายละเอียดในเรื่องของตัว บันไดข้าง นะครับ ก็เป็นสีดำเหมือนกันนี่ชิ้นงาน เหมือนกันเลยนะครับ รายละเอียดจะเหมือนกัน ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ แล้วก็ในส่วนของสติกเกอร์ Prerunner แล้วก็ต่อท้ายด้วย ระบบช่วงล่าง SuperFlexSuspention นะครับ ก็ยังมีเหมือนกัน ทีนี้ด้านท้ายเนี่ย ด้านท้ายนะครับ จุดที่จะแตกต่างกับรุ่น Entry ก็คือหนึ่งในเรื่องของตัวกล้อง มองหลังมีมาให้แล้วนะครับ นี่ มีมาให้จากโรงงานแล้ว แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับ ก็คือจะเป็นในเรื่องของตัวเซ็นเซอร์ อย่างที่ผมบอกครับ เซ็นเซอร์จะมีทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยนะ หน้า 2 จุด หลัง 4 จุด มีมาให้ครบเลยนะครับ พวกรายละเอียดไล่ฝ้าด้านหลังทั้งรุ่น Entry และรุ่น Mid ก็มีให้เหมือนกันนะครับ ทีนี้ ภายนอกเนี่ย ถ้าโดยสรุปนะครับ จุดที่จะแตกต่างกันเลยก็คือในเรื่องของไฟตัดหมอกหน้า LED เซ็นเซอร์กะระยะรอบคัน แล้วก็ตัวกล้องมองหลัง ถ้าคุณลูกค้าเทียบกับเกรดรุ่น Entry นะครับว่า Mid กับ Entry ต่างกันยังไง นะครับ ก็จะแตกต่างกันอยู่ประมาณนี้นะครับผม ก็คลิปนี้จะไปกันเร็วๆเพราะว่าคือผมจะเทียบในเรื่องของข้อแตกต่าง ส่วนในเรื่องของออปชันต่างๆ คุณลูกค้าสามารถลองไปดูคลิปตัวเกรดรุ่น Entry เพื่อเปรียบเทียบกับคลิปนี้ได้นะครับ เอาละ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปรับชมรายละเอียดภายในห้องโดยสารกันครับไป เอาละครับทีนี้เรามาอยู่ในเรื่องของรายละเอียดในห้องโดยสารนะครับทีนี้ผมจะไล่ในเรื่องของความแตกต่างนะ จุดแตกต่างในเรื่องของ แผงข้างประตูต้องบอกว่าแทบจะเหมือนกับรุ่น Entry เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นชิ้นงานตรงนี้นะครับที่ตกแต่งด้วยวัสดุสีเงินนะครับตรงนี้ก็เป็นมือเปิดประตูแบบโครเมียม วัสดุตรงนี้เป็นสีดำเงานะครับมีปุ่มพับกระจกมองข้างมาให้ปรับกระจกมองข้างมาให้แล้วก็พวกสวิตช์ควบคุมต่างๆมีมาให้เช่นเดียวกันตรงแผงตรงนี้ก็เป็นพลาสติกอัดขึ้นรูปนะครับแต่ทีนี้จุดที่แตกต่างก็คือตรงนี้ครับ รุ่น Entry เนี่ยเขาจะเป็นวัสดุที่เป็นผ้านะแต่ตัวเกรดรุ่น Mid รุ่นปรับออปชั่นใหม่เนี่ย รุ่นนี้เขาจะได้ในเรื่องของวัสดุที่เป็นหุ้มหนังแล้วไม่ว่าจะเป็นตัวเบาะหรือแผงข้างประตูนะครับตรงนี้เริ่มมีความแตกต่างแล้วนะ ตรงนี้ก็ยังมีสัญญาณเตือนเหมือนเดิมครับในเรื่องของการเสียบกุญแจนะครับดึงออก แล้วก็นี้เสียงตี๊ดยาวนี่คือเราเปิดไฟหน้าอยู่พอเราบิด ออฟ เสียงก็จะเงียบนะครับผมโอเคในเรื่องของวัสดุตกแต่งตรงนี้นะครับก็เป็นสีเงินเช่นเดียวกันนะนี่ตรงนี้สีเงินเช่นเดียวกันแล้วก็ตรงนี้ครับที่วางแก้วน้ำอะไรต่างๆก็มีทั้งสองฝั่งเช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้จุดที่จะแตกต่างแล้วก็คือตรงนี้ครับมันมีสวิตช์ในเรื่องของเปิดปิดการทำงานเซ็นเซอร์กะระยะรอบคันซึ่ง Entry จะไม่มีออปชันตัวนี้นะครับผม ส่วนในเรื่องของมือเปิดฝากระโปรงหน้ากับมือเปิดฝาถังน้ำมันก็มีเช่นเดียวกัน ทีนี้ไฮไลท์อีกจุดหนึ่งครับที่รุ่น Mid รุ่นปรับออปชั่นได้อุปกรณ์เพิ่มมาก็คือในเรื่องของตัวนี้ครับ เบาะคนขับปรับไฟฟ้าพร้อมด้วยวัสดุเบาะทุกอย่างเป็นหนังหมดแล้วนะครับ เป็นหนังหมดแล้วนะนี่ตัวเบาะเป็นหนัง ตัวแผง ฝาคอนโซลกลางตรงนี้ครับก็หุ้มด้วยหนังแล้วนะ นี่หุ้มหนัง แล้วก็ในส่วนของพวงมาลัย พวงมาลัยก็จะหุ้ม ด้วยหนังเช่นเดียวกัน ปรับได้4ทิศทางนะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัวก้าน ก้านเนี่ยตรงนี้นะครับจะเพิ่มในส่วนของก้านเปิดปิดไฟตัดหมอกหน้ามาให้ซึ่งในเกรด Entry จะไม่มีนะครับผม มาตรวัดก็เหมือนกันครับไม่ว่าจะเป็นรุ่น Entry รุ่น Mid มาตรวัดเหมือนกัน ทีนี้ อีกจุดหนึ่งที่จะมีความแตกต่างก็คืองานดีไซน์ของตัวเครื่องเสียง นะครับ เครื่องเสียงเนี่ยตัวงานดีไซน์รุ่น Mid กับ Entry จะไม่เหมือนกันนะครับ รุ่น Mid เนี่ยงานดีไซน์เขาจะดูมีความเป็นพรีเมียมมากกว่าแต่ในเรื่องของฟังก์ชันในการใช้งานก็รองรับ Apple CarPlay Android Auto เช่นเดียวกันแล้วก็เนี่ยครับ ของตัว รุ่น Mid นะเขามีฟังก์ชันในเรื่องของ Miracast มาให้ด้วยก็คือฟังก์ชันที่เราจะสะท้อนภาพหน้าจอจากมือถือเรานะครับสะท้อนแบบไร้สายเนี่ยขึ้นหน้าจอเครื่องเสียงตัวรถนะครับ ตัวนี้จะมีนะ แล้วก็ในเกรดรุ่นนี้นะครับ เกรดรุ่นนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดานะหัวเกียร์ก็จะหุ้มหนัง หัวเกียร์หุ้มหนัง ตัวแอร์นะครับในรุ่น Mid ก็ยังเป็นแอร์ธรรมดานะ ยังไม่แอร์ออโต้นะครับผม แล้วก็มีช่องไฟ power outlet ให้ 2 ฝั่ง แล้วก็ตรงนี้ช่องเสียบ USB แล้วก็ AUX นะครับ ส่วนสวิตช์ตัวนี้ที่เพิ่มเข้ามานะครับในรุ่น Mid เนี่ยที่เพิ่มมาก็คือในเรื่องของระบบความปลอดภัยพวก ระบบ ควบคุมการทรงตัวของตัวรถ VSC นะครับ ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี TRC ตัวเกรดรุ่น Mid จะได้ตัวนี้เพิ่มเข้ามานะครับ เพราะ Entry จะไม่มีออปชันตัวนี้ แล้วก็ระบบความปลอดภัยอีกอย่างหนึ่งของในรุ่น Mid ที่คุณลูกค้าจะได้เพิ่ม ก็คือในเรื่องของระบบเสริมแรงเบรก BA นั่นเองครับ เพราะว่าตัวระบบความปลอดภัยของในรุ่น Entry เนี่ยจะมีแค่ระบบเบรกป้องกันล้อล็อก ABS และระบบกระจายแรงเบรก EBD 2 อย่างเท่านั้นนะครับในเรื่องของระบบความปลอดภัย แล้วก็ในส่วนของถุงลมนิรภัยนะครับ ถุงลมนิรภัยก็จะ 3 จุดนะครับ 3 ใบเช่นเดียวกันนะครับ ถ้าคุณลูกค้าเทียบกับเกรดรุ่น Entry นะ ผมจะแนะนำในเรื่องของการใช้งานเกียร์ธรรมดาเบื้องต้นเกียร์ 6 สปีดเนี่ยแหละครับ ซึ่ง ก่อนหน้านี้ผมก็เคยกล่าวในคลิปที่เป็นตัวกระบะตอนเดียวไปแล้ว ในคลิปนี้ผมจะกล่าวให้สั้นๆนะครับในการใช้งาน เพราะว่าในตัวเกียร์ธรรมดา 6 สปีดเนี่ยตำแหน่งเกียร์1นะครับตำแหน่งเกียร์1กับเกียร์ถอยเนี่ยมันอยู่ในทิศทางการเข้าเกียร์ที่มันใกล้เคียงกัน นะครับ ทีนี้เนี่ยการเข้าเกียร์1เราดันเบาๆครับ นี่อย่างนี้คือเข้าเกียร์1นะ ทีนี้ เวลาเราเข้าเกียร์ถอย มันดันตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วไปอีกจังหวะหนึ่ง สังเกตครับคุณลูกค้าจะได้ยินเสียงตี๊ดเมื่อสักครู่นี้ แล้วกล้องถอยจะทำงาน ถ้าเป็นเกรดรุ่นที่มีกล้องมองหลังนะครับ เขาก็จะทำงานนะ เวลาเราเข้าเกียร์ถอยเดี๋ยวผมทำซ้ำให้ดูอีกรอบนึงนะครับ นี่ผมจะเข้าเกียร์ถอยนะ จะมีเสียงตี๊ดดังขึ้นมานะครับผม ถ้าเราเข้าเกียร์หนึ่งเนี่ย ดันเบาๆครับ มันก็จะไม่มีเสียงตี๊ดอะไรดังขึ้นมานะ นี่คือเราเข้าเกียร์หนึ่ง เพราะฉะนั้นคุณลูกค้าเวลาใช้งานก็เข้าเกียร์ด้วยความระมัดระวังนะครับผม ทีนี้ตรงนี้ก็จะมีปุ่ม Eco Power Mode มาให้ นะครับ แล้วก็ตัวนี้ เป็นไฟแสดงสถานะการทำงานของถุงลม คุณลูกค้าไม่ต้องตกใจนะครับ ถ้าเกิดว่ารับรถไปแล้วเจอไฟตัวนี้โชว์ ตัวนี้มันขึ้นโชว์ว่า on ก็แสดงว่าถุงลมฝั่งผู้โดยสารตอนหน้าข้างคนขับนี่เปิดการใช้งานอยู่ นะครับผม ส่วนตรงนี้ก็จะมี cool box มาให้เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนตรงนี้ที่เปิด ก็ยังไม่มีแบบซอฟมาให้แบบหน่วงมาให้นะก็เวลาปล่อยนี่ก็ร่วงลงเลย นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเสาอากาศนะยังไม่เป็นเสาครีบฉลามอันนี้จริงผมก็อยากให้เป็นเสาครีบฉลามแล้วนะครับเพื่อความสวยงามของตัวรถนะกระจกมองหลังตัดแสง ธรรมดา แผงบังแดดมีกระจกมาให้นะครับสำหรับผู้โดยสารตอนหน้าข้างคนขับ กล่อง เก็บแว่นนะครับตัวกล่องเก็บแว่นก็มีมาให้แล้วแล้วก็ไฟ ห้องโดยสารเป็นแบบธรรมดาฮาโลเจน ส่วนฝั่งคนขับนะครับแผงบังแดดไม่มีกระจกนะแต่มีที่เสียบนามบัตรอะไรมาให้นะครับ รายละเอียดในห้องโดยสารตอนหน้าก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับซึ่งถ้าเทียบความแตกต่างระหว่างรุ่น Entry เนี่ยจุดหลักๆเลยก็คือในเรื่องของวัสดุตัวเบาะที่รุ่น Mid เนี่ยได้เบาะหนังแล้วเบาะคนขับก็เป็นแบบปรับไฟฟ้าแล้วนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือในเรื่องของเนี่ยครับพวงมาลัยก็จะหุ้มหนังหัวเกียร์ก็ตกแต่งด้วยการหุ้มหนังนะครับในส่วนของตัวรุ่น Mid ซึ่ง Entry เนี่ยเขาก็จะเป็นแบบยูรีเทนนะจะยังไม่ได้หุ้มหนังแบบนี้แล้วก็ หัวเกียร์ก็จะยังไม่ได้หุ้มหนังแบบนี้นะครับ เอาล่ะเดี๋ยวผมจะพาไปดูในเรื่องของ ตอน cab นะครับว่าตอน cab มีอะไรที่แตกต่างกับรุ่น Entry หรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกันครับผม บาน cab ก็เปิดเหมือนเดิมนะครับ ตรงช่องนี้ก็อย่างที่ผมเคยรีวิวไปในรุ่น Entry นะก็ใส่ขวดน้ำที่เป็นขนาด 1.5 ลิตรได้สบายๆเนี่ยครับ ใส่ได้สบายๆแล้วก็มีลำโพงให้นะ ลำโพงก็จะมี4ตำแหน่งนะครับแล้วก็ช่องนี้ ช่องตัวนี้ก็มีช่องวางของที่ตอน cab กระจก cab บาน cab ก็เปิดได้นะครับนี่เปิดได้เวลาเราไม่ใช้ก็ปิดดึงมานะครับ ทีนี้จุดที่ผมเห็นมีความแตกต่างถ้าเทียบกับรุ่น Entry นะครับก็คือตัวนี้ ตัวนี้ครับผมตัวแขวนสัมภาระที่มันอยู่บริเวณหลังเบาะคู่หน้านะครับนี่ มีมาให้คู่หน้าเลยนะที่แขวนสัมภาระเพราะว่าตัวเกรดรุ่น Entry นะครับจะยังไม่มีออปชันตัวนี้มาให้ แต่ถ้าในรุ่น Mid เนี่ยมีมาให้แล้วนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆในตอน cab ก็จะเหมือนกัน จะไม่ได้มีข้อแตกต่างอะไรพวกไล่ฝ้าอะไรต่างๆในรุ่น Mid และ Entry ก็มีเหมือนกันนะครับ หลักๆก็จะประมาณนี้นะ เอาละครับก็หลังจากที่ผมพาชมรอบคันแล้วก็พารับชมรายละเอียดภายในห้องโดยสารของรุ่น 2.4 Smart Cab Prerunner เกรดรุ่น Mid นะครับคันนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดานะก็ต้องบอกว่าจุดที่แตกต่างเลยอย่างเห็นได้ชัดถ้าให้ผมสรุปนะครับภายนอกก็จะเป็นในเรื่องของเซ็นเซอร์กะระยะรอบคันไฟตัดหมอกหน้า LED กล้องมองหลังนะครับตัวนี้ที่จะมีความแตกต่างกับรุ่น Entry นะครับซึ่ง Entry จะยังไม่มีมาให้ทีนี้ในเรื่องของภายในห้องโดยสารภายในห้องโดยสารก็คือจะเป็นในเรื่องของตัววัสดุต่างๆที่ในเกรดรุ่น Entry ที่หุ้มผ้าตัว Mid จะหุ้มหนังแล้วแล้วก็ตัวเบาะนะครับเบาะเนี่ยของ ฝั่งคนขับเนี่ยของเกรดรุ่น Mid เนี่ยเขาจะเป็นเบาะคนขับแบบปรับไฟฟ้าแล้วด้วยนะครับแล้วก็รายละเอียดที่จะแตกต่างจากรุ่น Entry อีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของ วัสดุ ตัวหุ้มหนังบนพวงมาลัยหุ้มหนังที่หัวเกียร์อะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ในเรื่องของ ลักษณะของตัวเครื่องเสียงแบบจอสัมผัสที่ตัวซอฟต์แวร์ตัวระบบปฏิบัติการอาจจะมีความแตกต่างกับรุ่น Entry นะครับ โดยสรุปก็จะประมาณนี้นะ 75,000 บาท คุณลูกค้าก็ลองเลือกดูนะครับในเรื่องของภายนอกภายใน ส่วนในเรื่องของระบบความปลอดภัยนะครับ ระบบความปลอดภัยก็คือจะเป็นในเรื่องของรุ่น Mid เนี่ยคุณลูกค้าจะได้เรื่องของระบบ ควบคุมการทรงตัวของตัวรถ VSC ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี TRC ระบบเสริมแรงเบรก BA ตัวนี้คุณลูกค้าจะได้เพิ่มจากรุ่น Entry เอาละครับ หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้า Revo 2.4 รุ่น Mid Smart Cab Prerunner นะครับที่ผมพามาชม ก็รายละเอียดต่างๆเนี่ยถ้าถามผมนะครับกับวงเงิน 75,000 บาทเนี่ยถ้าเทียบกับเกรดรุ่น Entry เป็นผมนะ ถ้าผมงบถึงผมก็เล่นรุ่น Mid ไปเลย แต่รุ่น Entry ก็มีความน่าสนใจคุณลูกค้าก็ลองพิจารณาดูนะครับ ตามงบประมาณแล้วก็ลักษณะการใช้งานของคุณลูกค้านะครับ แต่ทีนี้ผมจะเรียนแจ้งนิดนึงว่าในเกรดที่เป็นตัว Smart Cab Prerunner ขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับ จะไม่มีเกรดรุ่น High แล้วนะทาง Toyota เขายกเลิก ในเกรด Smart Cab ตัวสูงเนี่ย ถ้าเป็นรุ่น High จะมีเฉพาะรุ่นเครื่องยนต์ 2.8 ขับ 4 4 Wheel เท่านั้น ถ้าคุณลูกค้าอยากได้เกรด High นะครับ แต่ถ้าคุณลูกค้าเล่น Prerunner มีแค่ 2 เกรดให้เลือกครับ ก็คือ Entry กับ Mid คุณลูกค้าก็ลองเลือกดู ถ้าอยากได้ออปชันที่มันHigh หน่อย อาจจะไม่ถึงรุ่น High ก็เกรดรุ่น Mid ไปนะครับ แต่ถ้าเกิดว่างบประมาณจำกัด ก็เล่น Entry เพราะออปชัน Entry ที่ให้มาก็ถือว่าโอเคแล้ว เพราะคุณลูกค้าก็จะได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ แล้วก็กระจังหน้าอะไรต่างๆ ก็จะเหมือนรุ่นท็อปๆแล้วในรุ่น Entry นะครับ ก็ สรุปก็ประมาณนี้ เดี๋ยวคุณลูกค้าก็ รอติดตามนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เซลตุ๊กก็จะยังทำคลิปในซีรีส์ของ Hilux Revo รุ่นปรับอุปกรณ์ใหม่นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมทำคลิปในรุ่น 2.4 Entry Smart Cab Prerunner ยกสูงไปแล้ว คุณลูกค้าก็ลองไปรับชมได้ ในคลิปนี้ผมอาจจะไปไวหน่อยนะครับ เนื่องจากว่าถ้าคุณลูกค้าเห็นนะครับ นี่ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า นี่ครับ ช่วงนี้ พายุเข้าครับ ฝนมาและต้องรีบหนีฝนกันนิดนึงนะครับผมก็คุณลูกค้าก็รอติดตามชมนะครับ ว่าคลิปถัดไปนะครับ ผมจะไปรีวิวรถรุ่นไหนนะครับ ยังไงก่อนจบคลิปก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe ให้ช่องของเซลตุ๊กด้วยนะครับ ก็เดี๋ยว เซลตุ๊กก็จะทำคลิปรีวิวออกมาให้คุณลูกค้าได้รับชมกัน ยังไงก็ต้องขอขอบคุณคุณลูกค้าทุกๆท่านนะครับ ที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปนะครับ ยังไงวันนี้เซลตุ๊กก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ